สำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นอีกเช้าวันหนึ่งที่เราท่านทั้งหลายทุกรูปทุกนาม ได้พร้อมใจกันสวดมนต์ทำวัด และ พร้อมใจกันปฏิบัติบูชา ในช่วงเข้าพรรษา การที่เราทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่ที่วัดก็ดีหรืออยู่ที่บ้านก็ดี เวลาใดที่เราท่านทั้งหลายสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น ก็เป็น เปรียบเสมือนว่าเราท่านทั้งหลาย ได้เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเวลาที่เราจะได้รักษาศีล ได้เจริญจิตภาวนา ศีลเป็นปัจจัยให้เกิดสมาธิ สมาธิเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา นั้นหัวใจของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าท่านได้ให้ไว้ก็คือ ทานศีลภาวนา อุกิจยกขึ้นมา ละเอียดกว่านั้นก็เรียกว่าศีลสมาธิและปัญญา ตรงท้ายเนี่ยแหละท่านทั้งหลายศีลสมาธิและปัญญาสามสิ่งนี้ เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาและเป็นหนทาง ที่จะนำพาเราท่านทั้งหลายไปสู่พระนิพพานได้ ญาติโยมมีศีลห้าก็เพียรรักษาศีลห้า ประคับประคองใจ กายวาจาใจให้อยู่ในศีลห้า ผิดพลาดไปบ้างก็ไม่เป็นไร แต่เราก็พยายามเพียรรักษาให้ได้ทุกวัน เหมือนที่ครูบาเคยพูดไปแล้วว่าเรามีศีลดีกว่าไม่มีศีลเลย ศีลมันก็เกี่ยวเนื่องกันให้เกิดสมาธิ ผู้ใดรักษาศีล ถึงเวลามีอันตรายมีเพศมีภัย ศีลก็จะคุ้มครองเรา ผู้ใดประพฤติปฏิบัติธรรม สวดมนต์และเจริญจิตภาวนาทุกวันอย่าง เข้มข้นอย่างตั้งใจ ผู้ใดรักษาธรรมผู้ใดประพฤติธรรมธรรมย่อม คุ้มครองรักษาผู้นั้น เหมือนกับว่าคนทำความดีความดีก็ย่อมรักษาผู้นั้น เราอยากไปนิพพานอยากประพฤติปฏิบัติ ให้มีความละเอียดละออขึ้นเราก็ต้องตัดเรื่องของกายให้ได้ ให้เกิดความหน่ายแหนงในร่างกายอันน่าสะอิดสะเอียนของเรานี้ให้ได้ กายที่ว่ามันบอกว่าสะอาดเนี่ย เราจะอาบน้ำยังไง มันก็เป็นเพียงแค่การชำระให้สะอาดเพียงชั่วคู่ชั่วคราว หลังจากอาบน้ำไม่นานเดี๋ยวเหงื่อก็ออก นะ ก็สกปรกเหมือนเดิม ไอ้ที่เราบอกว่าร่างกายนี้สะอาด ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เพราะเราเอา สิ่งที่มันเป็นเรียกว่าน้ำอบน้ำหอมครีมบำรุงไปปะไปปรุงไว้ มันกบเกลื่อนความเน่าเหม็นความน่าสะอิสะเอียนไว้ต่างหาก ลองเอามือถูๆขัดๆแล้วลองมาดมซิว่ามันหอมหรือว่ามันเหม็น ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าร่างกายนี้ เป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนเป็นปฏิกูลหาความงามไม่ได้เลย หาความงามไม่ได้เลยลองไม่อาบน้ำดูสักหนึ่งวันที่เราจะหอมขนาดไหนเหม็นขนาดไหน ไม่อาบสองวันสามวันสี่วันลองไม่อาบน้ำสักหนึ่งอาทิตย์มันจะเป็นเช่นไรดูตัวเราเองสิ นั่นแหละให้ท่านทั้งหลายเห็นว่าร่างกายนี้เป็นของน่าสะอิดสะเอียน พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านกล่าวไว้ว่าร่างกายนี้เปรียบเสมือนถังขี้เดินได้ มีแต่ขี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะขี้ตาขี้หูขี้ไคขี้มูก นะสารพัดขี้ทั้งหลาย ฉะนั้นร่างกายเรานี่จึงเปรียบเสมือนถังส้วม หรือเปรียบเสมือนก้อนเนื้อเน่าๆเดินได้เพราะรวมสรรพสิ่งที่ตายแล้วไว้ในตัวโดยเฉพาะอาหารที่เรากิน อีกคำหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านพูดก็คือร่างกายนี้เปรียบเสมือนป่าช้า ถามว่าป่าช้าอย่างไรเพราะเรากินอะไรล่ะ กินหมูไหม กินไก่ไหม กินปลาไหมกินสัตว์อะไรต่างๆนานาไปไหมมันไปรวมอยู่ในตัวเราเนี่ยแหละเหมือนป่าช้า และไอ้เนื้อที่ตายแล้วถ้ามองด้วยปัญญาคิดให้มันเกิดสภาวะธรรมมันก็เนื้อเน่าๆทั้งนั้นกินเข้าไปก็ไปเน่าอยู่ในร่างกาย พอผ่านการกรองเอา วิตามินออกไปก็เหลือแต่กากอาหารขับออกมาจากลำไส้เรียกว่าขี้ เราจะกินดีขนาดไหนอาหารเป็นแพงระดับไหนขึ้นได้รางวัลมิชลิน จะดีขนาดใดแพงขนาดใดภัตตาคารใดกินเข้าไปก็ต้องออกมาเป็นขี้เหมือนกัน ขนาดขี้เราเองเรายังรังเกียจขยะแขยงทั้งๆที่มันออกมาจากตัวเรา มากินดีๆลองขี้ออกมาแล้วเอามือไปเขี่ยดูสิ ปาดซ้ายปาดขวาแหวกดูก้อนขี้ข้างในดูซิมันเป็นยังไง เรากล้าไหม เราก็คงไม่กล้าเพราะเราก็ขยักขยงรังเกียจ แต่ทั้งๆที่มันออกมาจากตัวเราออกมาจากร่างกายของเราและเราเป็นคนกินอาหารพวกนั้นเข้าไป นี่แหละองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงเปรียบไว้ว่า ร่างกายนี้เป็นของที่น่าสะอิดสะเอียน เหมือนผู้หญิงเช่นกันสวยขนาดไหนสวยขาวอึมนมหน้าอกโตก้นใหญ่หุ่นดีขนาดใดขาวขนาดใด เป็นที่หมายปองของผู้ชายทั้งหลายลองว่าร่างกายนั้นไม่มีวิญญาณ หรือเรียกง่ายๆว่าตายแล้วลองเอาร่างกายนั้นมาให้ท่านทั้งหลายหรือผู้ชายที่อยากได้ฟรีๆก็ไม่มีใครอยากได้ และลองนั่งดูซิว่าร่างกายที่มันสวยๆน่ะ หลังจากตายไปแล้วหนึ่งวันเป็นอย่างไรสองวันเป็นอย่างไรสามวันเป็นอย่างไร เจ็ดวันเป็นยังไงสิบห้าวันเป็นยังไง มันก็เน่าขึ้นบวมขึ้นนะมีน้ำหนองน้ำเหลืองมีหนอนพอผ่านไปมีหนอนมาชอนชัยให้เกิดเละเทะไปหมดจากข้างในออกข้างนอก นะนี่แหละร่างกายที่เต็มไปด้วยปฏิกูล เป็นของเน่าเหม็นพอตายซะแล้วก็ไม่มีใครต้องการ นะผู้ชายจะหล่อขนาดไหนลองตายไม่มีจิตวิญญาณเอามาให้ผู้หญิงฟรีๆแถมเงินให้ด้วยก็ยังไม่มีใครเอา มีแต่คนรังเกียจบางทีรักกันปานจะกลืนกินแต่พอว่าตายปั๊บก็ขยักขยงบ้างกลัวบ้าง นะบางคนก็กลัวมาหลอกมาหลอนนี่แหละร่างกายมันหลอกล่อเราเป็นกิเลสเป็นราคะ เหมือนคำบาลีดังพระคาถาที่เราได้สวดกันในทุกวันเช้าทุกเช้า ชาติปิทุกขาชราติปิทุกขามรณัมปิทุกขัง ชาติปิทุกขาก็คือการเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิตุฆาการแก่ก็เป็นทุกข์ มรณัมปิตุขังความตายก็เป็นทุกข์ เห็นไหมการเกิดก็เป็นทุกข์การแก่ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ ฉะนั้นเคยมีคนถามครูบาว่าครูบาเป็นยังไงบ้าง ทุกข์บ้างไหมเราก็บอกว่าทุกข์ ทุกข์ในที่นี้ก็หมายความว่าตราบใดที่เรายังอยู่ในกายหยาบคือขันธ์ห้าร่างกายจิตใจนี้ มันก็ยังมีทุกข์อยู่เพราะมีขันธ์อยู่มันก็มีทุกข์อยู่ นะการเกิดเกิดเมื่อไรก็เป็นทุกข์เมื่อนั้นถ้ามองด้วยปัญญาเราทุกข์ตั้งแต่วันแรกที่คลอดออกมาจากครรภ์ของแม่เรา ร้อง เสียงดัง ตั้งแต่วันแรก จนมาถึงทุกวันนี้มีแต่ทุกข์ทั้งนั้น เป็นหมื่นเป็นแสนทุกข์นะ แล้วเราบอกว่าที่ทำบุญหวังว่าบางคนบอกว่าชาติหน้าขอให้เกิดมาอีกนะขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้มีผัวดีเมียดีขอให้มีลูกที่ดี ขอให้ได้เกิดเป็นผู้ชายบ้างขอให้ได้เกิดเป็นผู้หญิงบ้างขอให้ได้เกิดเป็นคนรวยบ้าง ครูบาก็อยากจะถามว่าแล้วโยมมั่นใจได้ยังไงว่าโยมจะเกิดมาแล้วเป็นคนรวย เกิดมาแล้วเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเกิดมาเป็นคนเป็นเศรษฐีหรือจะได้เกิดมาเป็นคนที่ดี มันไม่มีใครสามารถรู้ล่วงรู้ได้นะ แต่ขอให้คิดว่าการเกิดเกิดเมื่อไรก็เป็นทุกข์เมื่อนั้น นะ นะ เกิดเมื่อไรก็เป็นทุกข์เมื่อนั้น แม้นเราพระพุทธเจ้าไม่บอกหรอกว่าการเกิดเป็นทุกข์การแก่ก็เป็นทุกข์ยิ่งแก่มาแล้วเนี่ยร่างกายไม่มีอะไรดีเลยสักอย่าง นะแก่มาแล้วเนี่ยแม้แข้งเข่าก็ไม่ดีเอวก็ไม่ดีสะโพกก็ไม่ดี ปวดไปหมดทั่วร่างกายมีแต่ความมีแต่ทุกขเวทนาทั้งนั้นจะลุกจะยืนจะเดิน จะไปไหนก็ไม่กำลังวังชาก็ไม่เหมือนแต่หนุ่มตอนหนุ่มตอนสาว มีแต่ความทุกข์ ถ้าเราปฏิบัติธรรมเพื่อหวังมรรคผลนิพพานเราต้องมองให้เห็นจุดนี้ให้ได้ พิจารณาให้จริงในจุดนี้ให้ได้ให้มันแหนงหน่ายกับ การเกิดแหนงหน่ายกับความร่างกายนี้แหนงหน่ายกับ สุขเวทนาทุกขเวทนาที่มันเกิดขึ้น นักปฏิบัติเราที่หวังมรรคผลนิพพานหวังการไม่เกิดนี่เขาไม่กลัวความตาย ตายเมื่อไหร่พร้อมที่จะตายทันทีนะ แต่เขากลัวการเกิด ผู้ที่ปรารถนามรรคผลนิพพานเนี่ยหรือผู้ที่ปรารถนามีวิสุทธิธรรมภายในเนี่ย เขากลัวการเกิด เพราะเกิดเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น เกิดกี่ชาติก็ทุกข์ทุกชาติ จะทุกข์มากทุกข์น้อยก็ขึ้นชื่อว่าความทุกข์มันก็ไม่ดีทั้งนั้น นะแต่ผู้ที่ไม่ปฏิบัติธรรมหรือผู้ที่ปฏิบัติธรรมแต่ยังไม่ถูกทางก็มักจะกลัวความตายแต่ไม่กลัวความเกิด นะกลัวตายทั้งๆที่มันหนีไม่ได้เนี่ยความตายเนี่ยใครก็หนีไม่ได้ เพราะทุกวินาทีทุกเวลาเรา เดินหน้าเข้าไปสู่ความตาย บางคนบอก รอแก่ ถึงจะตายจริงๆไม่ใช่ เราอาจจะตายก่อนแก่ก็ได้ เพราะโรคนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนโดยเฉพาะความตายคุยกันวันนี้พรุ่งนี้อาจจะตายก็ได้คุยกันวันนี้เย็นนี้อาจจะนอนติดเตียงก็ได้ นั่นมันก็ไม่เป็น ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ จะน่า วิตกกังวลมันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับให้ได้เพราะมันคือความจริง เป็นสัจธรรมความเป็นจริง นะเรื่องการเกิดการแก่การเจ็บการตาย เรื่องสุขทุกข์ทั้งหลายนี่มันเป็นธรรมดา นะเราสวดกันทุกธรรมวัดเช้ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจา สังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจัง วิญญาณ ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขาราอนัตตาสังขารไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติธรรมทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นธรรมะที่แท้จริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำมาสอนพวกเรา และสิ่งที่จะนำพาพวกเราไปสู่ธรรมของพระพุทธเจ้าได้ก็คือเรื่องจริงๆเนี่ยก็คือตัวเราเองเนี่ย ดังนั้นท่านจึงบอกว่าให้ดูตัวเองพิจารณาตัวเอง ใครพิจารณาตัวเองดูตัวเองแก้ตัวเองได้ก็เข้าสู่กระแสธรรมไป ไม่ต้องไปแก้ที่คนอื่นเขาแก้ที่เรานั่นคือสิ่งเป็นสิ่งที่นักปราชญ์ราชบัณฑิตหรือผู้มีปัญญาเขาทำกัน แต่คนโง่คนไม่มีธรรมก็มักจะแก้ที่คนอื่น แต่ผู้มีปัญญาจะแก้ที่เราจบที่เราดูตัวเราเอง อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หรือโยมคนใดมักจะได้ยินหลวงตาอ๋อยเทพฤทธิ์ย่ามแดงหรือหลวงตาย่ามแดงท่านกล่าวไว้ว่า คำหนึ่งที่จะเข้าอยู่คุ้นหูลูกศิษย์ทุกคนจะได้ยินว่าคือกูดูกูมึงดูมึงนะ กูดูกูมึงกูมึงก็คือ กูก็ดูตัวกูเอง นะแก้ตัวเอง พิจารณาความชั่วช้า ความหยาบกระด้างในตัวเองความเลวในตัวเอง แล้วก็แก้แล้วก็จบที่ตัวเราเองมึงดูมึงก็คือตัวมึงก็ดูตัวมึง ดูความชั่วในตัวมึงนะต่างคนต่างดู นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนแต่หลวงตาท่านนำมาพูดง่ายๆคือมึงดูมึง กูดูกู ก็นั่นก็คือตัวใครตัวมันไม่เกี่ยวไม่ข้องกัน เพราะผู้มีปัญญาเขาไม่สนใจคนอื่นเตือนได้เท่าที่จะเตือนกันในฐานะกัลยาณมิตรคำว่ากัลยาณมิตรคือผู้ที่เตือนกันได้ สอนกันได้แนะนำกันได้ เราเรียกว่ากัลยาณมิตรนะ นี่แหละถ้าเราปฏิบัติธรรมหรือมีธรรมแท้ๆในใจเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแต่สังคมใดหมู่คณะใด ถ้าไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมไม่พิจารณาธรรมด้วยใจจริงพูดธรรมะแต่ปากอย่างนี้อยู่ด้วยกันมันก็อยู่กันยากสังคมก็ไม่มีความสุข เหมือนประเทศเราเนี่ยถ้ามีธรรมซะแล้วนะมันก็จะอยู่กันมีความสุข เป็นแผ่นดินทองแผ่นดินธรรม แต่ส่วนใหญ่นั้นปฏิบัติแต่ปากสวดมนต์แต่ปากแต่ในใจนั้นโสมมไปด้วยความ โลภโมโทสันความอยากได้อยากมีอยากเป็นความอยากเด่นอยากดีอยากดัง ความอิจฉาริษยาต่างๆที่มีอยู่ในใจนี่แหละท่านทั้งหลายถ้ามีอยู่แสดงว่าท่านยังปฏิบัติไม่ถูก อย่าไปพูดกับใครว่าผมเป็นพระปฏิบัติฉันเป็นนักปฏิบัติมันประจานความหยาบของตัวเอง การปฏิบัติเขาวัดที่ใจไม่ได้วัดที่การดูภายนอกอย่างเดียวเพราะภายนอกมันตอแหลกันได้ แต่ภายในมันตอแหลกันไม่ได้นะภายนอกยังตลบตะแลงเล่นละครต่อหน้ากันได้แต่ลับหลังนะ ตัวเองก็รู้อยู่ตัวเอง นะ ฉะนั้นนักปฏิบัติองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรง ปัญญาที่คุณพระบริสุทธิ์ที่คุณพระมหากรุณาธิคุณพระองค์ทรงสอนและให้เราดูตัวเอง แก้ตัวเองและสุดท้ายคือจบที่ตัวเราเองแค่นั้นแหละ แก้ที่เราเบาที่สุดจบที่เราเบาที่สุด ไม่อาฆาตพยาบาทเบียดเบียนให้คิดซะว่าคำหนึ่งที่กล่าวไว้คือเตสัมมุขขาสัมภาหรติเมสัมมุขขาเมสัมมุขขาสัมภาหรติเตสัมมุขขาคือ สิ่งใดที่ท่านทำมาข้าพเจ้าไม่รับขอสิ่งนั้นจงกลับคืนสู่ท่าน สิ่งใดไม่ว่าเขาจะด่าว่าเราเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำคำด่านั้นก็กลับสู่เขา สิ่งใดที่เขาแช่งเรามาถ้าเราไม่รับมันก็กลับสู่เขาสิ่งใดที่เขาว่าร้ายนินทาเราถ้าเราไม่ได้ทำมันก็กลับไปสู่คนที่เขาว่า เหมือนที่พุทธเจ้ากล่าวกับพราหมณ์ที่ว่าร้ายท่านนั่นแหละว่าพราหมณ์ของที่ให้ ถ้าเราไม่รับของนั้นจะกลับไปสู่ไหนพราหมณ์บอกก็กลับไปสู่คนที่เอามาให้เช่นเดียวกันคำที่ด่าว่าเรา ถ้าตถาคตไม่รับคำนั้นจะไปสู่ไหนก็กลับคืนสู่พราหมณ์ นี่แหละจึงบอกว่าแก้ที่เราเบาที่สุดดูความชั่วอย่าคิดว่าตัวเองเราจะดี นะแม้แต่ใครก็ไม่ไม่มีดีมีชั่วทั้งนั้น นะให้ดูที่ตัวเราเองหลวงพ่อฤาษีท่านสอนมาเสมอว่า ถ้าตราบใดคิดว่าตัวเองดีนั่นแหละแสดงว่าเรายังเลวอยู่ แต่ถ้าตราบใดเราเห็นความเลวในตัว แล้วเมื่อไหร่นะแสดงว่าเราเริ่มจะเป็นคนดีขึ้นมาแล้ว นั้นต้องให้พิจารณาตรงนี้จึงจะเรียกว่าผู้มีปัญญา นะแต่คนอยู่บนโลกเนี่ยมักจะเกลียดความชั่วรักความดีนี่ยังไม่มีธรรมนะ